สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา pick a card กันอีกครั้งนะคะในหัวข้อ เราจะรวยด้วยอาชีพอะไรหรือลักษณะ งานของเราจะเป็นแบบไหนนะคะที่จะสร้างความสำเร็จสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเรานะคะฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะฟังไว้เพื่อความบันเทิงหรืออาจจะเป็น guideline ก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณใช้จิตตั้งสมาธินะคะแล้วก็เลือกกองไพ่เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนนะคะเพราะว่าสีมันจะไม่ตัดนะคะมันจะมองไม่เห็นชัด นะคะหรือว่าจะเลือกก้อนหินก็ได้นะคะก้อนหินที่วางอยู่บนไพ่นะคะหรือถ้าชอบกองไพ่ไหนก็เลือกเลยนะคะแล้วเราก็จะมาเปิดกองไพ่พร้อมๆกัน โดยที่ แม่หมอเองก็ได้สับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ออกมา โดยที่เสียงมาแล้วก็จะได้ดูพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะเราก็จะ มาดูกันว่าอาชีพอะไรที่เราจะร่ำรวยนะคะ เมื่อคุณเลือกได้แล้วนะคะเลือกได้แล้วเราจะเริ่มที่กองที่1นะคะกองที่1คือกองไพ่สีน้ำตาลนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ไพ่กองที่2ไปก่อนนะคะ จะได้ไม่ปนกัน กองที่1นะคะกองที่1ขอขยับนะคะ เห็นสีน้ำเงินออกน้ำเงินหน่อยๆนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ใบแรกเนี่ยนะคะเป็น2ดาบ2ดาบ ใบที่2โอ้3ดาบ นะคะ อันนี้ก็มาแบบแรงเลยนะคะใบที่3 4ไม้เท้านะคะ ใบที่4 The Tower ใบที่5 5เหรียญ ใบที่6 1เหรียญ ไพ่เนี่ยนะคะมันก็ออกจะค่อนข้างที่จะ แรงเหมือนกันแต่ดูแล้วอาชีพของคุณเนี่ยนะคะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะคะ มองเห็นว่าเป็นอาชีพที่คุณอาจจะรู้สึก เจ็บปวดกับมันหรือมีความเหนื่อยยากกับมันหรือเป็นอาชีพที่ในลักษณะคุณจะต้องแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยนะคะเป็นไพ่สามดาบมันก็จะ มีอะไรที่ เหมือนเจ็บปวดใจมีอะไรที่เหนื่อยยากมีอะไรที่จะต้องเหมือนฝ่าฟันเป็นการแก้ไขแก้ปัญหาให้กับคนอื่นก็ได้ เป็นที่ปรึกษาหรือแก้ไขปัญหา ต่างๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เป็นงานแก้ไขแก้ปัญหาเป็นที่ปรึกษาได้ด้วยนะคะ แล้วถึงจะ นำสู่ไปถึงความมั่นคง ได้นะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะมันก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่คุณอาจจะ เลิกล้ม งานอาชีพของคุณไปแล้วก็ได้นะคะ The Tower มาเนี่ยนะคะบางทีงานเหล่านี้ก็อาจจะสัมพันธ์กับความเสียหาย หรือว่าเป็นงานประกันภัยอย่างนี้ก็ได้ งานที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายของผู้อื่นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปช่วยแก้ไขแก้ปัญหาของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นงานที่เราอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้า มีความรู้สึกเหมือนท้อแท้มีความรู้สึกว่า มันยากมันเหนื่อยนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะงานของคุณแต่คุณจะต้องพลิกโอกาสเนี่ยนะคะพลิกออกมากลับมาทำใหม่หรือพลิกฟื้น สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วมันจะเกิดรายได้เห็นไหมคะมันจะเกิดผลสำเร็จได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นงานของคุณเนี่ยนะคะเป็นงานที่คุณอาจจะเลิกล้มไปแล้วก็ได้เกิดปัญหาและพังไปแล้วก็ได้แล้วคุณก็กลับมาพลิกฟื้นปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้วดีขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นงานที่แก้ไขปัญหาให้คนอื่นเป็นงานที่เขาเรียกว่า เหมือนเป็นงานที่เราบางทีเราก็ตัดสินใจอะไรก็ยากเนี่ยนะคะเพราะว่า สองดาบมาเนี่ยมันเป็นงานที่บางทีเราก็คิดว่ามันจะใช่เหรออย่างเงี้ย งานที่คุณอาจจะไม่แน่ใจไม่มั่นใจแล้วก็เป็นงานที่ทำให้คุณลำบากใจด้วยนะคะอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นงานที่ช่วยเหลือคนอื่นแก้ไขปัญหาทางด้านจิตใจกับเขาก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของงานของคุณนะคะหรือแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นไม่ว่าคนนั้นอาจจะมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับ ของเราอาจจะเป็นงานซ่อมแซมอย่างนี้ก็อาจจะมีส่วนได้ด้วยนะคะเพราะว่าเราได้แก้ไขปัญหาให้เขาได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน หรืองานที่พลิกฟื้นของเก่าเก่าของที่มันเสียหายแล้วแล้วเรามาฟื้นฟูแล้วกลับมาเป็นสิ่งที่ดีใหม่แล้วก็เกิดรายได้อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องพลิกฟื้นสถานการณ์สิ่งที่พังทลายลงสิ่งที่จบลงสิ่งที่มันเสียหาย แล้วก็ออกมา เป็นของใหม่เป็นของที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคนที่เลือกกองที่1จะทำงานในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกองที่2กันนะคะขออนุญาตเก็บก่อน กองที่2เนี่ยนะคะ กองที่2จะเป็นหิน rose quartz นี้นะคะหินสีชมพู ได้ไพ่อะไรบ้างโอ้ไพ่กองที่2นี่สวยงามนะคะ6ไม้เท้านะคะ โอ้10ดาบแรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ High Priestess นะคะ แล้วก็1ไม้เท้า เอาขึ้นไปนิดหนึ่งเราจะได้เห็น แล้วก็2เหรียญนะคะ2เหรียญ แล้วก็ Justice ค่ะ ไพ่6ใบนี้นะคะบ่งบอกอาชีพที่คุณกองที่2จะทำและมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยเนี่ย ก็จะเป็นอาชีพที่ ใช้ความรู้ ใช้ปัญญาลึกซึ้งนะคะ ใช้ความเฉลียวฉลาดใช้ความสามารถส่วนบุคคลส่วนตัวเป็นอาชีพที่ใช้ทักษะ ส่วนตัวได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่บางทีเนี่ยมันก็ทำให้คุณเหนื่อยยากหรืออาจจะเป็นจุดพลิกผัน ทำให้คน เหมือนอาจจะ เลิกล้มไปทีหรือเจ็บปวดไปแล้วแล้วก็ ทำขึ้นมาอีกครั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนก็ได้นะคะพลิกฟื้นจากการเจ็บปวดเจ็บใจเสียใจ เจ็บป่วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะเป็นหมอดูเป็นโค้ชเป็นผู้ให้คำแนะนำที่ปรึกษา เป็นครูบาอาจารย์ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้สูงได้ด้วยและอาชีพก็จะมีเกียรตินะคะประสบความสำเร็จได้ แต่เป็นอาชีพนี้จะต้อง สมดุลชีวิตให้ดีๆนะคะ จะเห็นได้ว่ามีไพ่2ใบจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกในการ balance ชีวิตนะคะ2เหรียญกับ Justice มาด้วยเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็น อาชีพที่ให้ความยุติธรรมให้ความถูกต้องให้ความ เขาเรียกว่าให้ความเชื่อใจนะคะ ให้ความแบบเหมือนให้ความสบายใจให้ความหนักแน่นให้คนฟังให้คนที่เข้ามา เหมือน ให้เราช่วยเนี่ยนะคะเขามีความรู้สึกมั่นคง มีความรู้สึกปลอดโปร่งเนี่ยนะคะเป็นอาชีพที่ประสบความสำเร็จให้กับคุณได้เนี่ยนะคะเป็นงานของคุณที่ จะมีความก้าวหน้า จะมีความ เหมือนกับเป็นจุดประกายให้เป็นงานที่ดีนะคะ และคุณก็จะทำได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาชีพของคนกองที่2เป็นในลักษณะอาชีพช่วยเหลือคนให้คำปรึกษา ชี้แนะคน หมอดูนักโหราศาสตร์นักวิชาการครูบาอาจารย์ ได้หมดนะคะ ให้อะไรที่ถูกต้องให้ข้อมูลที่ ถูกต้องให้ข้อมูลที่ตรงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องสมดุลชีวิตให้ดีๆแล้วชีวิตคุณก็จะมีความสุขด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยถ้าคุณไม่สมดุลชีวิตดีคุณก็จะเจ็บนะคะก็คืออาจจะมีความไม่สบายใจความไม่เคลียร์พลังงานเนี่ยมันก็จะมีความเครียดได้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามก็ทำให้อยู่ในพอเหมาะพอควรทำอะไรให้ คือให้สมดุลให้ balance นะคะอย่าแบบเอาตัวเราหรือว่าเอาพลังใจเรา ลงไปแบบ กับสิ่งที่ทำให้เราเครียดง่ายนะคะเราต้องดึงเรากลับมาให้ไว แล้วคุณก็จะทำอาชีพนี้ได้ก้าวหน้านั่นเองอันนี้คืออาชีพกลุ่มที่2ก็ฟังไว้เป็นแนวทาง เพื่อความเพลิดเพลินสำหรับคนที่เข้ามาในเพจนี้ในช่องของเราด้วยนะคะ มันก็จะอาจจะแนวทางจิตวิญญาณ หน่อยนะคะมันก็เลยอาจจะไม่ได้ตรงกับอาชีพที่คุณคิดก็ได้นะคะก็ฟังไว้เป็น guideline ก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ